ตอนนี้นะคะปิดประตูบ้านก่อน กำลังจะออกไปข้างนอกกับมา จะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ จะถอยรถใหม่กันด้วย เปิดประตูรถก็ไม่ค่อยเป็นหรอกโอ้
มากำลังจะถามว่ามาจะเปิดประตูรถให้กันได้ยังไงเนี่ยเมื่อมาไม่รู้ว่าเปิดตรงไหน
ใช่เราเหมือนกับเป็นคนตาบอดอะเปิดรถไม่เป็น <laughs> ปิดรถไม่เป็น
แสดงว่าเราต้องกดนี้แล้วก็เปิดอ๋อโอเค
อ่ะต้องเปิดทีละอัน
เชี่ยแม่
ไป
คือมันขับง่ายนะแต่ว่านะนิดนึงนิดนึงขอบอกว่า
คันเบอเริ่มเลยดูนั่งกันสองคน
เหมือนเรือเกลือเลยอะ
หนูย้ายที่แล้วที่เยาวราชมันไม่มีที่จอดหนูก็เลยย้ายไปตรงซุปเปอร์มาร์เก็ตจีนชื่อหวังจงหวัง เลย
กัดมึงต้องลงไปซื้อไอ้ติ๊ดๆให้กู
เออมาเอาบัตรประชาชนมาปะล่ะ
เอามาสิ
เออถ้าได้เดี๋ยวไปซื้อให้ มันไม่ใช่ติดติดมันเป็นอีตี้พาร์ท
มาให้ถ่ายนะ
อืม
ให้ขับใช่ไหม
ใช่ ถนนโล่งๆแล้วมันฟินเนาะ
มาก แต่ที่ชอบเพราะว่ามันนี่ดูนี่ดินะสะบัดได้เร็วมาก
หัก สะบัดไม่
แล้วที่สำคัญคือมันเปลี่ยนเลนได้อย่างรวดเร็ว เหมือนเล่นเกมอ่ะ
ใช่
แล้วจอมันใหญ่พอที่เราจะระวังใช่
มันเห็นแบบเห็นหมดเลย
ที่สำคัญคือเรามองเห็นข้างหลังได้อย่างรวดเร็วว่ามาหรือไม่มาอะไรอย่างเงี้ยถ้าว่ามาว่า vision ในการขับรถได้ดี
ใช่
เพราะว่าม้าขับรถแข่งมาก่อนใช่ไหม
อ่า
ดังนั้นเนี่ยม้าบอกได้เลยว่าสถานะอย่างเงี้ยเหมาะเป็นรถแข่ง
เพราะว่ามันพาโนรามาทั้งอันอะ
ใช่ เนี่ยดูดิเราจะสามารถตัดสินใจได้เลยว่าเราจะไปฝั่งซ้ายหรือขวาถูกปะแล้วมันมองเห็นเลยหมด
ถึงแล้วนะคะร้านแรกมาร้านอาหารจีนไม่ใช่ซูเปอร์จีนตรงสาธุประดิษฐ์นะคะ มีแต่ภาษาจีนล้วนๆเลย
ค่ะเชิญค่ะ
ดีค่ะ เป็นร้านลับๆนะ ไม่ค่อยมีคนไทยมาเท่าไหร่ เฮ้ยมามันอาจจะมียาที่ป้ากินก็ได้ <laughs> มีป่าวะ อะไรอะ
นี่คืออะไรคะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่ค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยว
เหมือนเส้นเซี่ยงไฮ้ป่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด
ทำจากข้าวโพดเป็นแผ่นนะคะ
อ๋อ
ต้องช่วยเรานะเพราะเราแปลจีนไม่ได้
ได้ค่ะมีอะไรแนะนำไหมคะพอดีเพิ่งมาแล้วก็อยากจะรู้
เส้นใช่ไหมคะ
อืม
โอ้ยแตงกวาดอง
เส้นอันไหนอร่อยบ้าง
เส้นนี้ถ้าชอบแบบเส้นเล็กๆหรือว่าเส้น
เต้าหู้
เส้นแบนๆอย่างเงี้ย
แบบ
แบนๆหนึบๆมาเต้าหู้
ใช่ชอบแบนๆหนึบ
ค่ะตัวนี้ อันนี้เพิ่งมาใหม่ค่ะเพิ่งลงเมื่อวาน
ๆอ่ะ เอาเลยค่ะ
อันนี้ชิงทังเป็นแบบเส้นน้ำใส
เฮ้ยอันนี้มันคือที่แบบ ของไฮตี้เราใช่ป่าวะ ที่แบบเป็นกระป๋องกระป๋องอะค่ะแล้วก็
พี่เพิ่งเฉยๆไม่สั่งมันมากค่ะ
ใส่น้ำได้เลย
อันนี้เหลือแค่อันเดียวอันนี้ก็ได้
ไม่เป็นไร
เฮ้ยมา เลรสเอี้ยบวย
เอาจริงเหรอเอาไปสิ
เอา ทุกคน
อุ้ยชา
จำเอี้ยบวยได้ไหม
เนี่ยเห็นไหมคนจีนนะชอบชามะลิเลยใช่
มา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 พวกเนี้ย
ซื้อจะสั่ง
มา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 
กัดซื้อนี่มาให้ชิมกิน
นี่ตีนไก่ ให้มันกินดอกกุหลาบธรรมดาก็พอเป็น
อันนี้มันเป็น
พวกเนื้อแห้งใช่ปะเนื้อแกะ
ลาดเจียวค่ะ
ลาเจียวเผ็ดพริก
เค็มเผ็ด เต้น
นี่เรามีอีกนะ
คิดว่า
ทรงเครื่องมากเลย
เหมือนมันมีหวานหวานน่าจะหวานหวานเผ็ดเผ็ดนะคะ
เออ เฮ้ยเกี๊ยว
นี่เผ็ดๆนี่คือคนวันอาทิตย์ใช่ไหมที่ต้องกิน
ใช่ใช่ใช่
เวลากินอ่ะ
เฮ้ยซอสอันนี้มาจะเอา
ต้องกินเผ็ดร้อน
ใช่พวกเนี้ยเผ็ดไม่เผ็ดมากของคนไทยเอาเลย พวกเนี้ยเขาจะใส่เครื่องไว้แล้ว
อ๋อหวานค่ะ
เนี่ยแล้วก็ปรุง
ใส่หวาน
เฮ้ยมีซอสด้วยแต่ว่าซอสเราเพิ่งซื้อมาเพียบเลย
อ่ะกินเข้าไปเถอะ
เฮ้ยอันนี้ดี
จะเอา
ชา น่ารักจัง
อยู่แถวนี้เหรอคะ
มามาอันนี้คือชา มา
ฮะ
สวยไหม
สวย
กระป๋องชา
ที่หวังค่ะ
ส่วนมากเราก็จะซื้อเพราะแพคเกจจิ้งอะซอสอะ
แต่ว่ามาม่าบอก
โอ๊ยมาอยาก
ดูนี่สิ
พี่เกียจไปทำเอง
น้ำอะไรรู้ไหมน้ำแห้ว
เกี๊ยวนี้เรามีไส้อะไรบ้างอ่ะ
อันนี้เป็นไส้เชียม
ไม่กล้ากินเลย
ค่ะ
หรือลองเดียววะ
หมูแล้วก็มีค่ะ
สักอันนะ
อันนี้เจ้าของทำเองค่ะเจ้าของอันนี้เป็น
เต็มตะกร้าแล้ว
จากมืออันนี้คือจาก
เอาไหมกัส
ของแช่แข็ง
เอาเกี๊ยวไส้อะไร
อันนี้
ให้ไม่เอามาจากกินหมูไง
อันนี้ซังกูโหยอันนี้เป็นเห็ด
มี
แล้วก็
จูโล่งไหม
จูโร่สือช่ายอันนี้เป็นกุ้ยช่ายหมู
โอเคเอา อันนี้
ยังมีอีกนะคะแป๊บคนให้ไป อันนี้คือ
เสี่ยวลงเป้า
อันนี้จูโร่ต้าทุงเป็นต้นหอมหมูต้นหอม
เอาต้นหอมหมูกับกุ้ยช่ายหมู
โอเคค่ะ
อะไรต่อเนี่ย
เดี๋ยว
หนูอยู่ไหนอ่ะ
กินรอ
เขาอยู่ UFM ตรงสุขุมวิทก็ที่เดียวกับที่เราจะไปเนี่ย
หอม
ใช่ไหมกันเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะไป สุขุมวิทเนาะ
หรือไปดองกี้ก็ได้
ของพี่ทั้งหมด340 บาท ได้ค่ะสแกนตรงนี้
มัน มีกลิ่นหอม
ตรงนี้
เราขับรถมาป่ะคะ
เปรี้ยวอ่อนๆ
อ๋อถ้าขับมาก็ไม่เป็นไรพี่อ๋อจะขับรถไปเหมือนกันก็เลยคิดว่าถ้าไม่ได้ขับมาก็เดี๋ยวไปด้วยกัน
มีหนังกระติกไหมคะ
มีหนังแป๊บนึงนะคะ
ตกลงรสอะไรวะ
รสเอียบวย
อร่อยไหม
มันไม่ได้แบบรสเปรี้ยวอย่างที่คิดมันเป็นแบบกลิ่นหวานๆหอมๆแทน หนูนึกว่ามันจะเปรี้ยวๆอมเปรี้ยวแบบลูกที่เรากินนะ เผื่อมีคนอยากรู้นะคะว่าร้านอยู่ตรงไหนร้านเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตชื่อหวังจงหวังค่ะก็สามารถ search เน็ตได้เลยนะคะเป็นร้านที่อยู่ในโครงการอยู่ตรงข้ามกับลุมพินีเพลสอะค่ะอยู่ตรงนราธิวาส24นะคะก็คือ จริงๆมันเข้าตรงนั้นแหละแล้วแต่เรามาเข้าตรงทางออก นี่นะคะเป็นร้านป้ายแดงๆขายเครื่องปรุงจีนของจีน เผื่อใครจะแวะมา
เอาที่จ่าย เฮ้ย
จ้ะ นะคะแล้วก็อยู่ในดองกี้แล้วเดี๋ยวก็จะ เปิดโลกขนมที่นนท์ชอบกินมากมันเป็นเลของดองกี้แต่เป็นรสอะไรดูสิ เป็นรสทงคัตสึเป็นเลรสหมูทอด ซึ่งนนท์ชอบมาก ซื้อร้อยหมดร้อยซื้อพันหมดพัน ซื้อไปให้นางสักสี่อันก็พอ เลอร่อยมาก
ฮะ
เป็นเลรสหมูทอด
แล้วอร่อยเหรอ
อร่อยนนท์ชอบกินมากคราวที่แล้วซื้อไป6ห่อหมดแล้วเนี่ย
เอาไปกินมาก
นี่เป็นชีส
ใช่ว่าจะซื้อไปให้ลิง <laughs> ซื้อทุกอย่างเพื่อลิงไม่ได้ซื้อเพื่อคน
ใช่ คุกกี้ต่างๆกี้รสอะไร บาวชูก้ารสถั่ว วากาเมะ คูซูริด้วยเอา2อัน เป็นเส้นใสๆเวลากินชาบู เยอะจุง ทำไมคนเยอะ อันนี้คนเยอะ ใช่ พวกเราก็จะชอบมาซื้อซอสแล้วก็ซื้อเนื้อ ถ้าใครอยู่ในห้องออนไลน์บ่อยๆก็จะเห็นเวลากันกับม้าชอบลงเนื้อเยอะๆนะมาเนาะ กินแบบทีถาดใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็ซื้อเนื้อจากที่นี่แหละ อุ้ยพุดดิ้งน่ากินจุง มีอะไรอีก ผงต่างๆโอ้ยวันนี้ดองกี้คนเยอะมากโทษค่ะ คนเยอะมากปกติไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้ อุ้ยมา อยากกินอ่ะ ไส้วัว เพิ่งเคยเห็นนั่นเนี่ย ไก่ เราไม่กินดอกไก่อ่ะ คนกินไก่คือคนอ่อนแอ ถึงขุมทรัพย์ของเราแล้ว ขุมทรัพย์ที่ทุกคน รู้ว่าเราชอบมาก มันเป็นเนื้อ ยากินิกุนะคะ ราคาก็แรงนิดนึงแต่ว่าอร่อย ถ้าทุกคนเห็นบ่อยก็จะถืออย่างเงี้ย เวลาก็กลับมาทีก็แบบกวาด ใช้คำว่ากวาด แต่ว่าวันนี้จะกวาดได้เท่าไหร่เดี๋ยวดูกัน ดูคุณสุภรัตน์กวาด เฮ้ย
I already pay. No, I already pay.
เอาแบบนี้ด้วย
So
เอาแบบนี้ด้วย
yeah.
เนื้ออเมริกา ลิ้นก็อร่อย
I already paid. I already give it to you. So
ลิ้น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 
yeah, the
ใส่ คันหนูก็ได้
นี่ที่มากินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็เหมือนอันนี้ป่ะ
เหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ ก็จะวางกันเน้นๆ ลายสวยมาก ลายเหมือนเนื้อโอโทโร่เลย ราคาก็สวยอยู่ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อร่อยมากเหมือนกัน เป็นสเต็กสันคอที่เขาฟรีซไว้นะคะ 2 ชิ้นนี้ก็400 บาท คือนุ่มมาก ละลาย ค่ะ ไปต่อไปต่อ let's go เนื้อไก่เราไม่ค่อยสนใจหรอก ไม่อินไก่ ไม่คนอยากกระหนอนจริงๆนะวันนี้ คิงครบ ตัวละ 8,000 ทาโกะวาซาบิ ดูซูชิสิ
มากินง่ายๆอย่างนี้เลยไม่ได้
งั้นหนูเอาวันนี้ เดี๋ยวนะ นี่คือยากิโซบะ นี่คือพิซซ่าญี่ปุ่น มันมีหมูไหม
และอันนี้คืออะไรโซบะ
โซบะห่อไข่
ก็คือยากิโซบะแต่ห่อไข่ใช่
มีหมูในนี้ไหมคะ
มีครับ
โอเคค่ะ
ครับผม
อุ้ยมาอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ ข้าวเหรอ
เขียวผสมกับข้าวแต่เป็นข้าวญี่ปุ่นยี่ห้อหนึ่ง
ต้องกินร้อนๆใช่ไหมคะ มาตำกันได้ เดี๋ยวอินเสิร์ตให้
ไม่ต้อง ซื้อไปแล้ว
เป็น ชาเขียวผสมข้าวคั่ว
ใช่
สามารถกินได้ โหยคิวเยอะมาก ไม่เคยรอคิวขนาดนี้เลย เอาน้ำก่อน มาเอาคอยเอาใส่นะ เดี๋ยวหนูไป เอาใส่ถุง
แล้วเราต้องเขียนเลยค่าของนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ มา ต้องใส่ถุง
แคชเชียร์หมายเลข 7 และหมายเลข
ดู
8 ตรงประตูทางออก
ต้องใส่ถุงเอง
และสำหรับท่านที่มียอดซื้อตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไป
ขอถุงเพิ่มค่ะ
ท่านสามารถนำบัตรจอดรถ
นี่คือที่แยกไว้เพราะเดี๋ยวกินเลย
มาสแตมป์ฟรี 3 ชั่วโมง ได้ที่จุดบริการดองกิชั้น 1
ต้องกินบนรถ วันนี้ กินเส้น เย็น
กินปะ
ร้อนมากนะ
ไม่ร้อน บ้า ทำไมเราไม่กินเบอร์เกอร์ข้างล่างวะ
กินยาก มันจะเลอะรถ ถึงบ้านแล้วก็ต้องเอาของลงจากรถ เอาเลย ทิ้งเลยค่ะ ทิ้งเลย เอาใส่รถเลย เดี๋ยวก็เข้าไปจัดเอง
แล้วกล่องนี้ล่ะคะ
เนี่ยเวลาถึงบ้านก็จะแบบ ทุกคนก็จะเอาของมากองไว้ใช่ไหม แล้วก็ต้องเอาของเข้าตู้เย็น เดี๋ยวมาดูจัดของ